ก็มาอีกหนึ่งเคสนะครับ ตัวนี้เป็นกรอบของ Gucci ลูกค้านั่งทับแว่นมาดูครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรับนะครับข้อควรระวังของกรอบ Gucci ตัวนี้นะครับในการปรับนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะต้องค่อยๆละเอียดเลยครับเดี๋ยวตัวนี้ถอดขาออกก่อนนะครับแล้วก็ปรับกันนะครับ เราก็ถอดขามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับตรงนี้เห็นไหมครับมันจะงอลงมา ปรับค่อยๆปรับดัดขึ้นมานะครับ ผมให้มันตรงเนาะตรงนี้ เป็นลักษณะนี้ดูระนาบตรงนี้ครับกับตรงนี้เนาะให้มันตรงกับ balance กันที่สุดนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับผมปรับขาขึ้นมาแล้วนี่เดี๋ยวเรามาใส่กันดูครับว่าจะ balance กันพอดีไหม ขึ้นมาให้ขามันตรงให้มันอยู่ระนาบเดียวกันก่อนนะครับแล้วก็ลองใส่น็อตดู ลองใส่น็อตดูแล้วก็เดี๋ยวมาปรับกันอีกทีครับเพิ่มเติมนะครับเล็กน้อยไม่น่าจะเยอะแล้ว ทีนี้ลองวางดูครับ โอเคก็ยังมีความเหลื่อมอยู่นิดนึงเล็งแบบนี้นะครับผมเล็งแบบนี้เล็งดูสองข้าง ไม่น่าจะเยอะแล้ว เป็นอันเสร็จนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับมีปัญหานะครับประสบกับปัญหาแบบนี้ เคสตัวอย่างเลยสามารถเข้ามาที่หน้าสาขาหน้าร้านได้เลยนะครับผม